ปู่ศรีเบิกฟ้านะครับ ทั้งหมดแปดบังนะครับ มาเมื่อนี้นะครับ มันกันมือนี้แปดบัง มือนี้จุดไปแล้วห้านะครับเหลือสามนะครับผม ปู่ศรีเบิกฟ้านะครับ
กินพอแปด กินพอว่า เบิ้งไม่ไม่ได้จบพ่อเนาะ
อ่ะปู่ศรีเบิกฟ้าเหลืออยู่เหลืออยู่สามด้วยครับเด้อปู่ศรีเบิกฟ้าเหลืออยู่หนึ่ง สองสามนะครับ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นค่ายอ่าเพชรน้ำงามนะครับ ค่ายเพชรน้ำงามนะครับ นะครับผม ส่วนปู่ศรีเบิกฟ้าเขาเหลือ สามบังนะครับจุดไปแล้วห้าบังนะครับ ทั้งหมดแปดนะครับ